But it's too late now. I remember.
ในปัจจุบันหลายปัญหาในสังคมเกิดจากการขาดจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและส่วนรวม ดังนั้น การทำให้คนมีจิตสำนึกที่ดี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการมีจิตสาธารณะ การมีจิตสาธารณะคือการไม่นิ่งดูดายต่อสังคม หรือความทุกข์ยากของผู้คน และปรารถนาจะเข้าไปช่วยด้วยสติปัญญา การสละเวลา หรือการลงแรง ด้วยจิตใจที่เป็นสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผมเชื่อเหลือเกินว่ากลุ่มเลือดสีอิฐมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะช่วยพัฒนาจิตสำนึกที่ดีของนักศึกษา ให้เป็นผู้ที่สร้างประโยชน์แก่สังคมต่อไป
So far, play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when it's gone. Took you to prom, danced to our song.
เพราะตัวแทนของนักศึกษาไม่ใช่ใครก็ได้ แต่คือผู้ที่พร้อมรับฟังนักศึกษา และจัดกิจกรรมเพื่อนักศึกษา พร้อมหรือยังครับ ที่จะไปพร้อมกับพวกเราให้ไกลกว่าเดิม
But it's too late now. I remember you and me.